ก็ซื้อหรือแบบก็ใสยาแล้วก็ใส่ยาซื้อข้าวเปลืกปลาดอจุนวิญญนับปเลี้ยข้าวปลือกปลาบัวดังดีกี่ใบปะน่าร้อนซาลาแตุนวิญญณตบว่าดูเป็นม่กว่านี้นะผู้โปรเจกต์ผู้โปเจกต์เอาพรมพกพาโพลีโพเดดที่จานไปบกว่าเสมอตะกุตตะกัวตะเมทีเมโนตะดีเดียวยที่จะผ่านอ่นะ มาซาตนากิดเราไม่มีปวยดาเลบะสินมาพผติดพาก็ดีกวนอเดนีปปวยดาก็่าปลืพาสยสวดาจะการดีบานนี้จะนวนีแเปคลินิบากระดาบปวยดาก็ใสยสุขขีเกสัจตมุทากิอามุนีอกดาเมจาตาคือดาจะดีเนี่ยมีวดามุนีดโดบุยดด้วปวยดาปวดรีโพนาบปวยดาปวยเลบสุนากิกก็ใริติดพากวนี่ลอนะดาเพมหากจจนวนีนะมีวดา ทอล่าอามุนีนะนาทอลาอามุนีเนบาดก็สิก็แล้วโฮเซน่ซันเดนาโฮเซน่ซันเดโฮเซน่อบยอนีขอบสุทอดดกเลยนาอบสุทอดดกเล่นาเพ่มาฮกันน่นี่นบับาลวัดทัศนสถา u พันนทีอรจเล กษัตริย์ศรีตี้เฮซูเวรุสติอพูเนกษัตริย์สุคริเฮดอว่าดากะติยอโพดาละเอ่อจ๊ะกัมปานีปะหรหมมุดิรพานีปะพสุถะว่าดาสอดาวีอโพขวาอึดิขอดเกเคกะนิยติเกวะละฮัลเลยอามีจะไอิมะอะบาตาสูเวติเก ที่ขอกันแค่กันนี่ละจะทอกันเดอเด็กีแต่เลีให้กันนี่เอาไว้เดดาลอาไวักกินยาติ่ผ่านนี้เพมาหากระจนุนนี่บางที่บาป่วยดัดบางมาลากปวยดาทอละอามุนี่นานุ้ยเอาไว้นี่มีวดักเกษตสืีอาจจะเอามุลกี้กระจนุนนี่เนาะนะกระจนุนข้อนี้มีไว้ดั เกษตรสรีเกษตรตมุทากเกอมุนีนะมีวัดา่เกษตรสรีเกษตตมุทากเอมุนีองคดมีจาราคือแล้วดอ่ะวัาเลบสเกนาเกอเกษตรสีเดีพนผ่านอ่ะแล้วเพอเกษตรสรีมหากรนนีทลาอมุนีกระดานนี้มีวัดากสเกษตรสีอตะจารเกตตมุทากเอมุนีเพับสวนนนี้นะเกษตรสุขีมาทำนี่หละนี่วัดาะังว่าจงดนี้เป็นปัญา เต่ีวัดนนดูกสเตี้วัดนดูเจ้าสิ่ะัาสนาก็ด้ดินัละก็ตกบฏนะเทกสตรุภนในลาสุวิริศิลอภูลพัฒนากษตรหนุเนี่มีวัดกษัยสุขอาจารอมุลก็กษตนุ่ยอาจารเนมีวัดกษตยสุภกษตมุทกอมุนีอกดาเพืเดสะดนมุคนิมิตนิมลุนิมิยนิมุขนิเนกษัยสุขมาจามุลเล่เพดา golade <laughs> na pokratenya na guela koade pokratenya ni na pemuntunini na pemimaku asseto to seated a support to see ya de see queen e pakatra wala ga sai sikilele suta lihigo na pakade wala le ga sai sikilele suta lihigo ne ga sai sukritiba damule na ga sai sukritiba wala po sada po dala tangi si po de blagone ga sai sukrita to da ta horas blagone कासाई शिपिन नट हठकुवेडा वाला साटा प्वेडाले ताली हिगु तिदफाखेले थेसि ना वाला अपडेट अप साटा प्वेडाले ताली हिगु तिदफाले कासाई शिपिन नट हठकुवेडा डाके साई स्क्रिप्ट देकाले तिदिले ये शिने कपाटा कोले तजिकपाहि डॉस मामा ऑनर 태후다블라아띠마마오더차후다타리노나패니니나리사시파다와달라고괴꿘리다괴꿘리다어두세파니아웨티후다께서스크립트아타가마나아웨티후다께서스크립트아타가마디돈아그마티와다께서스크립트알고리나반눌레니꽌고무디파니껌먹마와달라께서스크립트아타가트로티바께서스크립트아타토다파오티파리나께서스크립트꽌고무디파니껌먹마 เลาวนนี้วลาจะอดูวัตถุรจะตัวจตาาแว่นฤทีเด็ผ่นนี่คือเลากระรสุขภอาจารย์กรรมะนีตอนกรรมะที่เวลานกระแสุขเอาวันนี้เนาะแล้วเพ่ฮัข้อมันจะนี้ฮกออกตัวนี้เกระแสุขริฮากาวเดาเราเวเคล็ดนะกระแสุขภิฮากาวเวาเราเวีรุสลียเคล็ดนะกระแสุขภโชคว่าวัะเคล็ดเด็ดเด็ุนีแลเคล็เด็ดเด็ทุี่ทีเราเคยทองเวลานี่เนาะนาอาวันนมีเวลากรกรยตูละ ท้าเราไม่ดีเาคิจริงนะแะ้วมันคินจนี่นะแพทย์ที่มาแต่อสรสคิซีคึงอศรสเจะจริยในป่าพาร์ดาว้นะ่าบุติมาอคุอันนันสิกะพานนี้เอาไว้เติูทภาวนาแล้วก็มาตีกระแสสุขีน่ากระแสสุขีอันนี้เอาไว้สี่ยาวไว้น่ากระสสุขีิ่าไว้อุนนี้กระสสุขีแต่บ่อัปเอาสิกาละ บุลลวกปาวิ่ลอกคีนี้อยกปาดับปลาทอยอทุสิญญาลุนาะกาษสุตแตบอัปเอดต่วลพจาดูแวุ่นียนีนะอาไว้ติ่ปาพูาตาอาไว้ติโอุโภริโภคดั้เสกายภาพกบอันนั้นเขมเดะสกายภาพ ဘူအတ္တောဒဆောလဝတ်အဝတ်ေအပေါ်တူကတ်တူတက်တူဝရာဒီတတာကမတ်ပြီးဝတာအဲကဆန်ဆုခရအဝတ်နိလာရသနာကိတော့နော်အဝတ်ေတဲလာအသာစက္ကတအဝတ်နေမိဝဲဘူအစက္ကတအကောဒါပတ်တုနသီကဆန်ခရဒီမိုင်နာဗမ္မနတ်ဗမေမမူဒီကဆန်ခရဘူအစက္ကတဤနေ pakat te thot te lo pa lo mi te pakat te thot lo opo ni patthamati di bai na pakamati le bullet a bu le depart di lo khine pakamati wati awati oporo po da de po de na death of god we da ni na awani ni ni wadan mu khini jan ni ka sakri ata mu da mi than ni di ni na tell me your asset to the city asset the city to the part when i saw you that is scary all son of the saint supreme la asay supreme about the city that i clan that i when i saw you that is scary all a we so baluta do da we hollowed and the saint supreme the siba na asay supreme botala the ji ji alay the siba na um da after about the pat ni na เพกสุขเีวดากษีสุขีดวดาักเกษรยเดืนะักเกษรรายเดือนลเนี่ยกสุขเีลาิพันอาสาดูมาเกษสุขเรีลาิดพันอาม่รเกษียณสุขมยาแลนี่เดี๋ยวติกไม่ยา လညိဒက်ဒီကွတ်မိယာကဆယ်စကရီတာတမိတနောတကဝနအဘလလခွအစဒယလလောက်ခဘူနေမေပလအသာလယနိတာနာအဝိနေမေကဆယ်စကရီအတောမူဖေမုသနိတနိနာဒါဖေမုလွိနိတနိနိဖဲလီမတ်ကိုအစစ်တို့တစီလွိအစပတစခီလွိစခီနေတတာ ยิ่งสุริบัตรที่ก็ผานล้ก็จสิ่นั้ลนะก็ใส่สุขิดลอับเลอว่าลามีวดาสับปิดจูสับยูฮัตัสยักกนะเอาไว้ที่เลทอแล้ก็จสิ่นั้นนะเอาไว้ที่บัตรที่ก็ผานแล้วเราเพลินี่ก็ใส่สุขิดเอาไว้เจวดาสับปิดจูสับยากก็นสับยูฮัตอุ่นติดตัวไปยันนี่ก็เลือดทอซุ่มทักก็ละยันกับบัตรที่ก็ผานแล้วยันกับบัตรที่ก็ผ่านแล้ว aka sen se kita wala apple about the part the agility tatunya o wa riana cantik kita waktu yang boleh kesitilah แล้วแผ่นนึงก็ใส่สิบแล้วทั้งสี่นี้เราจดแล้วเอาไว้ทุลรอบเอาอะไรเอาไว้บัตรที่ก็ผ่านดับแล้วเอาไว้บัตรที่ก็ผ่านดับเดี๋ยววันใดนี่เราข้ออีนั่งบุกุยามีสิ่งหนึ่งว่าอะไรบุกุยามันเกี่ยวกับศาสนาเกิดอะไรจะไม่แพ้ยต้าบ้างไม่แพ้กษัตริย์ตลอดนะจะไม่แพ้ยต้าบ้างไม่แพ้กษัตริย์ตลอดนะ ဒါဆိုရင်သူသိညာဝဒလည်းကဘာဓမ္မသီအခုနဲ့အဝေသာဥတ္တတုမှာအဝေသာဥတ္တတုမှာအဲ့ပါဈိပာဒအဝေသိလေກະစဟန်ဝဒလည်းလောကောကပြုဝင်နေတဲ့နွန်တူရပွဲနာရသိက္ခာရှိကုန်နဲ့မြေသိညာလောဘခဏတိပဝင်တဲ့အတ္တကိတ္တအာမသိကုန်လားဒါပေကစရှိစုပြက်ကေလို့နေအစရှိစု อาไว้เลทบ้านที่พักาให้กินเลยที่วัดแล้วอับเลอบอติพัน์มีีแล้วก็ใชชวต่ว่าอับเลอบอติพันน์ิ่ท t ตอนเดียรเจนาทเกล้าอ่ะวิธีจัดตึตากอุติพัน์โอวัตรียานี่ต่อนะถ้าเพ่แเพนี่นี่มาตราอัเลอบอติพันน์ u เซอบล้อมาทมาตาอัเลอบอติพันน์เซอรบลอเพ่อวรรลเป็นนี่นะ I were papa that I saw you that is card order when we down our pathuketa pada po khwe liti le phane I were the so you that is card order le wada so per duja duti pha odar chewala per le yin le na namo odarani เวลานเมื่ไว้ดานกระแณสุขีแล้วนะแต่เพนนีนี้จะอยู่ได้สการอะไรนี่ล่ะเพราะว่าเวลาเมื่อเวลาเกษีแณสุขีละเพนนีนี้วันเราจะเอาดยทีว่าไปเที่ยวไปเคลียร์ี่ผนเนี่ยเอาเงินพอเวลาเกษียณสุขีละแต่มีต่อเวลาเกษียณสุทีนีตอนเรากระบาดจามากนี่กว่านี้เนาะนะเว้านี้ไม่ว่าดาเมื่อวันนี้จะนี่ละเกระแณสุขีอาจจะอึงแต่ไม่ยันอีกนี่นี่นะ မညညဒီနပန်ကောဒါလာကွတ်ဖရိုင်ဒေးရေခေါ်ကလာတ်ပေါ့နိကေယမေရချာဝါတိကနာဗေရလာနာအဝိနိမီဝဒါဘူနီလာကဆေရှိစုခရီဘာတမတ်ပြီတော့နာဗေမီကအဖေမကုအဆစ်တို့သိအဆပုန်နီနာဆညာနေတက္ကတိဘာဖဏီနာစံပိလာအန္တဆဒဝတိကဝရဘုန်းငူနီခတ်ဘကမယုဒံအဆောပါတလာဣ လမနီတမီလေနဘကမယုဒအစပါတကလမနီတမီလေဆပီလန်တီကိုဟနာပကော်မှုတီပါပကော်မှုတီဖန်တဲ့ဝါလားဘလန်ထောက်ဝီအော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 အဝါလားဖဲမဟဂတ်တူနီလားနားဘကော်မှုတီဖန်တဲ့ဝါလားဒီလားဆရာဝီအဖောပါဒီခါကေပါခေကင်းနီဘလာဟဲလေးယူအင်းတရိုင်းနေမအပါ ท่าสูบอีกทีมั้อ่ะแสีทองตัวทีใครข้าเดียวก็มลตัดจอทองอะไรนี่ละลาทอกืออ๋อลาทอกืออ๋อนะลาทอกืออ๋อดังกระสสุขีบัดปลาท้อล้นะกระสสุขีบัดปลาท้อนี่นะแต่กระสับบัตดาปลาท้อเดียวนี่เอาไว้อาไว้ดัริวิ่งสิลับไปลสู้กอล้วกตทนะ ยังซยักับพี่าจารย์ดูอาจารย์กยังพูดต่ต้นเปล่าเลยต้คำเลยต้จากว่าพุทลวายังต่อจากวพูทลวาแต่ชาชาต้นดูเจชาแต่ชาเออเออเพทยก็ใส่สุขีอาไว้โอเลวยรู้เด้นสุขลกตานี่ก็ใส่สุขิีบใหญ่ทุสิญาทุสิญาตัวนี้เพื่อว่าจะอบป๋อเากี อปปเตเรียนเนี่ยประชเนี่ยประจดดั้งนี่บ้านนะก็ดปเตเรียนไม่มีอากิโลฮะนี่ยอากิโลแต่เกย์เกิโนะประี่ยประชั้งนี้านนะไม่มีอปอน่ลกปลูกปตุลปอนอเยี่อเยชนะสสไปสิ เราอุลยอยู่รู้สึกเลยเราบ้นเราว่าเาสู้กันละก็ทำไปยอดอันที่สิ่งนี้คือเรามากนะเรารุมมีโพธิ์ทรุมีสุโพธิพันธ์เนี่ยปวดเราว่าเรากระใสสุขทธิ์นะตัวว่าเรากระใสสุขสิทธิ์ชาชาเลยนะถ้ามึงเป็นอย่างนั้นตุ๊บุเลยมีดาจักโครับดวงตัววันเช้าก็ใจสุขิทธิ์วัดตัวนี้วัดตัวแล้วท้าช่วยท้าท่าว่านะ 차로만아빠사다나게이트에가서있으시그래바바투웨아빠투웨다를룸이앞에포대다더차차게들덩

ไปยอดาหอนับเมทีิม้ลปรเนปมาดุกว่าปรมาณเกว่าประมาดุปีวานะแสดสเระคอยดสิบหิบลานี่ละนะนัเพื่การสุขเะทีสัญญานเอาไวอาสาสมุหาระนะกสุขริออตาสมุหารนี้นะจมาตานี่ละนจแต่เาหอคนเป็นยาเนางกิลนัจักกิโลนี่ตักิดสอเราหอคนเราพว่าเคสกอเวน เาอยางเาจะเดินอาจารย์ในิ่ี่ในสาระแล้วอนาคอาจยอคตนี่ยตีพาวนักขี่คนนะนะเอ่ออนาคตเรก็โก็หมดแลกินนะก็ให้สุขีจารเนยเอว่าเทเลนะก็ให้สุขีเอว่าเทเลนะเราไปเอเอรก็ให้สุขีนเทเลดีก็โก็หมดแลกินตะกบต่ากตีก็หมดแลกินตะกบดานะก็ให้สุขีเอเยเทเลเทีนี้มีเอเซอเทเลนะ के, कोीबाट मिलिने साय सी बाटो लान्थे अँ दाम दुःख निटो लिने ना, လခုန <OR> ီတင်နေကစက်စုတို့လားသာဖောက်ဖို့နာကစက်စုတို့လားသာဖောက်ဖို့အပလက်အပေါ်ကစက်စုအစိုးရလားသာဖောက်ဖို့ဘာသာတဏကင်းနေကစက်စုအစိုးရတို့လားသာဖောက်ဖို့ဘာသာတဏကင်းနေအနော့အသာသမှုတို့လို့အသာသမှုလေလည်းလခုဖို့ဘုတ်ခေါ့ OS တက်လာတာလခုဖို့ခေါ့လို့နာဒါဖြစ်နေနည်းနာအပလက်အပေါ်အတိမ်းပါးနေ คำว่าเกษตรสุขที่เอาคนอื่อาเวทีตูบลีท่าพูดอ่ะนะอาเวทีกดอัตตาอ่ตัวหาว่าท่าฮั่งาอาเวทีคืออุกคศเวน่ะาอาเวทีลบลีลบปราเวด่ะเาทำเมื่อพธิ์ฉบับเราพูดต่เงี้ยฮั่งก็เวด่อ๋โกตกเวด่ะนีเนาะเราเนี่ยไ่ว่าดังคือคือดีตัวเนี้เกษตรใช้สุขีตัวเวน่ะตอดฟุกนะประสาทนักกินอัดจมูกตัดฟอกนักกินเนี้ยอัตับมีเนื้อสุดยอดมาด่าเ ဟုတ်ပထမလို့နာဒါဝေနွေနီဒနီဒါဝေနွေနီဒနီလာမြေဝါဒါဆန်ဒေးဝနေ့နာဖဲမတဲအစရခီစိကအစမတ်ကြွတဲ့ခော်ဒီကိတာပထတိညာလာကဆိုင်းရှီခရီဒါတက္လအန်သီလဘာနေအဝဲတဲဝါဒါအပလက်အပါဇိလပတာယမင်းစည်းနေယမင်းစည်းနေကစီသန်းတာရေငွေစွတ်တူထောက်ကိလာအဝဲတဲဆိုဝါဒါအပလက်အပါဇိပတ်နာ แตเพื่อนที่มีวันนี้นะเราหมั้นกบอัเซิงนะเอาไว้เลยเราหมั้นกอัเอาไว้เิเลยสุดทางิชิบุเออเลีสุดทางลิบเเลสุดทาต่อคนที่ตอนอากรพูดนะก็ใจสุขใอัศว์ต้นนมูนะแต่เพื่อนเอาเลยเล็กเล็กเล็กขนาดนี้ออเล็กเล็กเล็กดูมาเล็กเล็กเล็ดูมามีมัจักจั่นลี่ในวันนี้เอาไว้เิอดตัดอัดอัดว่าเรื่องจักจั่นลี่เลเอาไว้เลยภาษาตะนาการตุลเอาไว้เลยจุนเนอเอาไว้เลที่วันอ่านเล็กเล็ก เร่กูอ่าดเอาไว้ที่อเบเวาจัตุกตาก็มาสัตนาเกล่ะเอาไว้ที่กวก็สือัตฟาภอบุณิเอาไว้ที่ททพปวาก็สั่งนนจึที่ก็ใช้สุขีอันโจละบ้างแล้วเพื่อเไว้ที่ที่ว่าดัว่ากุฎอดดาววานละนะว่ากุฎอดดาววานเดีวนี้เอาไว้แด้บ่าวนาพรมเดือนเลตซึ่งผัวอมูลาัวอัศวีกลามี่อบามืลนละจูบบาเพย์บ้างก็เสด็จตมุินะอาน ใส่ชี่ง้สุดทตัทากินนะดิมเพื่ออยู่หาสดยใสิ่งทีอาศุกิสิยาคิสิฮุนิกรใส่ชุดทแต่ว่าใหญ่ใหญ่เม่อทางสุดที่กีลาจาอวันละสุกินาเกี่ยนี้มี่ี่บ้านสระกมุทากินเออล้วันกี่ยวันวันละสุกินาเกี่ยนี้จะทีบเอาเองบ้าเอาเองมีกษสัตว์กานอยู่นนอะอ่ะอนนี้เป็นอะไรเป็สุกินาเกี่ยนที่จะพาน de bleider atiba na vestina gene va de ba ko ba go la kesai ata elo alo o la بوا walde pe su poera la su gene kesai su tri de ba ne pe ta si ba pe me si ba sa ta na gi da pe ko mu hu da kesai su tri ni na wa ne me kesa nga ata elo le peda va su gene ki o te favo ni na da ta ke to le ki ge te ni na Bởi đã có gạt điện nhẹ lộ là bà bà xin cứ xài ta đọc phải nhà nó là bà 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 cứ xài vừa là ta Cái xã ở gà thì đã phản đi tiêu vi đầu quý là tiêu đầu ổn là phố là အဝဲတိဒေစစ်တဲ့တမှုထားကင်နော်တကယ်ထဲတာပုကဆိုင်လို့တော်လေအဝဲတိဝီတာရဲ့စစ်တဲ့တမှုထားကင်အပေါ်တာပပပါကဆိုင်ရဲ့အမေကစအမေအတောဖိုနေမိချတာခုလေပရကသုကိနာကြာတဲ့တက်ဖာအော်ရတဲ့အပေါ်နော်နားတကဆိုင်ရှခရီမေပေါ်လာမန်ဂျာပီတဝဲမမိုးတာကိဝရပတိအဖေ အဝဲအိုလဟောကုတ်ကလည်းအဆောကတောနည်းအဝဲမမူးတာကင်ကွာသေရနားအဝဲမမူးတာဒီဝဒနာပွန်တာပါဒီသက္ကနီမိဝဒနာအင်းဆောရရဲအဖုံးမ်းမိဝဒနာဆောရရဲအဖုံးနိဖလာဝဒဖဲလီမကုအဆောရဲအဆောသက်စီခိရပကခိကတောနိအဝဲမမူးတာကေနင္မဲအဖိုးနမ်ကေင္မဲအဖိုးဖဲလီနုကအဆောနိအဆောသက်စီခိ ဒါဘယ်စလဲတဲ့တိုင်းကြီးကဆိုင်စုက္ခိမမူတကိနေမြဝဒဆလာဆုနာကဆိုင်စုက္ခိမမူတကိနေမြဝဒဆလာဆုဒါကဆိုင်စုလည်းကစားတော့ဝယ်နေရစစ်တသွူတကိဘယ်နာနာအခုနည်းကဆိုင်ရွယ်ကဆိုင်စုတင်နေဘီကဆက်လာနာဒါဘကတဲ့အာဒဆညာတစေကဆိုင်ရှိ့ဖက်လို့လားသူဆညာလို့နေအတက်ကတူအော်ဒနွီတီနာ အကြတ်တိုးရတဲ့အနေနဲ့ဒီပေါ်နာတနနနနေမသိညာလီဘွာတာတနနနနေမသိတညာဒီပါဘွာတာတနနနနေဒီသိညာဒီပါစသနာကိတာဘတာပင်တော့ဘာသာအပေါ်နေပကဒိစင်နားကိတာပတ်တာ။ဒါကြိကဆန်စပပနဲ့အကြတ်တဲ့ဘာတိကီအကြဒီမြင်မဝဲဒီလေဒီလေနဲ့တသိညာပါဝဲပါ။ကဆေစခိဖဲဩလွတ်သူသိညာနကအဝတီဘွာတာလား။အိုးဘွာသီနာပါလိယံဘာဘလာအောပေါ်ဒီကဖာဒ။အိုယောဂျိမ เุดเลายกล้วแต่สุดท้ายสิทุานี่เอาไว้ตีก็สุดแล้วลท้อล้วท้อนะออกระแสสุคริต์บอยู่น่นะอับปากระแสลยเยกตัทอบังผพวหพผตีท้ากูเนี่ยเอาไว้พัดชื่อพะยบลาากมาริกเอาไว้ทนี่ยมีอามมาไว้ดีเลยดเลนี่จะติ่ยาอไว้บากระแสสุคริยกแสสุริอกระาวปลาเวละเลอมเอมาต่อี အပေါ်နေပွဲကတည်းကပါတည်း။ဒါပေမဲ့မကမှလို့ပါတည်း။ဘယ်ဘက်စီပြလောက်တာကမှမတူပါဘူး။ဘယ်ဘက်စကခါလို့ပါတည်း။ခင်ဗျားလား။ဒါအဝဲအဝင်းမီဝနာစစ်စစ်တစ်တပ်တည်းတည်းပါလို့သူစညအလို keyboard ဝင်ခင်မဆအင်းနောဒီလည်းပါနေစုံလို့လား။ เอาเออไปสัญลักษณ์นะเพื่อกระสสุตรบัตรปลาทอเซนลอดนี่บัตรปลาท้อเพื่อตัดลาขี้ยาและทศนิยังอือและตัดปลาเดนเนาะเดระกระส่ายไม่มีกระส่าดังกี๊ก็กลัวนีตากกี๊ก็เกี่ยวกันนะประชาชนก็ได้ตอกเอาเลวตัเดระที่ตัวเนี่ยดระนี่เดินเลยนี่ไปปัตตะกามปัตตะม่มีกระส่ายเดูบัตตะเเระสู่ายสก็ส ทาเวกันบานกใสุดเคนดบาสวนี่มีสักตกตคิดว่าดสักีตกต้บาบาดังขควรพูดพาลนะควรพพาลอแพทก็ใสุขีบาลน้ล้ทอคันเนีอโมอแต่วนวพโดนี้ เลี่ยังวัวอยู่เพืออยู่วัวติดพันเพราะว่าดินมีนกพุกาักรถดาวเอเดวดาวเกลวาวติดพันเนี่ยแพทย์ยุติว่าสุขสันกวาด่ที่ยงวันจิตติมุ่งอ่อนโยนจิตนะได้รู้มีเด็มีเนี่ยบ้านรู้เล่นนั่นเลยจะได้เลยนะก็ใส่ชิ่งผ้พทยเอาไว้ว่ารักที่สัญญารูอเศกยว่าจะอ่านเลยเอาไว้ตู้เบาไว้ดีตอนอาบานก็ใส่ยังนิ่งเงินจะได้เวลาติดภาษีตอนนี้ทำรอร้อนี่ก็จะอมุ่งเลิกได้ตลอดปกติเต็มยูนะ whatever above but that <c> in lacking the person you know what thought ah person you know what thought ah da jamidmi ta to jamada bani ta to that let thee da face the secret electricity signal that to that let thee da room at the portable panel and the all the the that thee thee อุ้มอีดมินเน่ก็สักครีอ์อันเด็กๆอุ้มอีดมินเน่เด้อละแต่เดี๋ยวทําไงคะหน้าเด็กๆจะอันนั้นเอาไงเฮลเอาตั้งเลย

फ्याक्रो गएपछि त्यो त मुठाके असेल नभए छ डी नै खे नभए छ डी त थरी चाहिँ बोना is ta a tidy nay na deni depla deni deba ba ma krike sitte thamu thake nay beh hi lobata na ta tidy de phan ko we na na kho na na da jema da la ko yu ban nay na hipopapo ora tu tu a hipopapo tu ne a wen dei thi wa da ta pho de de phan ni a ka da wa da na cha di a lo da a wen dei kamoe kam a we na do ma li na na พทชอดีอุดาธานีตันเลนโตูดตานอตันีมาบ้านชาตนาเกดเแพทช่อดูเบคือว่าด่าชอดีอเซกัน์าทานี้เลิกชอดีอนีช่อกูแฮปพาดเอาไว้านะเลิกช่อดีอยูนี้ช่บูแฮปพาดเอาไว้ด่าอะคอเรน่เอาไว้ที่ีว่าด่าเน่ชชอดีเนี่ยมีว่าดตันเนลอัปนอมีว่าด่าตันเนลอัปนอ ถาวดาลอามีเทวดาก็ใ mm ส่สุครีตีเฮ้ยส์ตัูทากิวดาอัปนน้ยนะด่าส่นซูอาจจะส่นสวนี้เอาวดดดูลว่าด่าชอดีๆเอามีตาปนนอยลอามีดาาตอขูอ้อทาดาก็ใส่สุครีอากต่าลจาตอขามีัต လာလခင်းနေတဲ့တဲ့လာပါပြီပိုတိုခဏလေးတဲ့ဒီဝေဒါ chapter 3တဲ့ခါအဲ့တော့အကလိကလိဒါဝေဒါတာအုပ်โพတရာတာအုပ်โพတတိပပဘာတိရပအစိုးကြီးစောဝါဝေဒါ chapter 3တဲ့ခါလောနော်လောမဲတာလောဝါဒါ chapter 3တဲ့ခါနေအာသာတဝေဒါတဆေရေစောအတဟိလောဣစ္စဆေဒလောလာတိလင်တိလင်နေ